แล้วกองไม้ไปแล้วบ่ พ่อแม่ อ้าวบนวิทย์ปีใหม่เลยเนาะ เราวิทย์ปีใหม่เลยยังกินข้าวเนาะ ยังต้มไก่ โอ้เหมาะเนาะบรรยากาศพี่น้องต้มไก่สลองปีใหม่บ่ โอ้ นี่คือลูกกองไม้เนาะเนี่ย
ลูกตัดก็ไม่
ลูกกองไม้ใช่พอตัวนี้ อ้าววันนี้ หัวหน้าเครื่องพาไปเล่นปีใหม่เนาะแต่ว่าปีใหม่วิทย์เลยเนาะเครื่องเนาะ เพิ่นพาไปวันนี้อยู่บ้านเพิ่นเด้ โอ้ปีใหม่เนี่ยเมาบ่เมาคู่มือบ่ปีใหม่เนี่ย <laughs> เพิ่นพายางไปเล่นปีใหม่พี่น้องแต่ว่าวิทย์และปีใหม่เนาะวิทย์2-3 มื้อแล้ว ตะเวน บอล พอจะได้ล่ะ เป็นโทษบ่ โอ้ เอาพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศส่งปีใหม่เห็นบ่ แต่ละคนกับป้ายาเพื่อนพี่น้องหมดแต่ละคนก็ได้เห็นบ่ แต่ว่าปีใหม่ก็ผ่านไปหลายมื้อแล้วแต่ว่าเฮาก็ยังปีใหม่คู่มื้อเนาะเนาะ โอ้ ซื้อแล้วมองกันเครื่อง ฮะ แล้วซื้อซ้ำเอาซื้อให้ดอกมองบ่ยากดอก <coughs> วู้ ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ ใหม่บ่เสียเงินใหม่บ่นี่โอ้จุดยอดจุดยอดไปไปมาหัวงัวได้ ปีใหม่เด้นี่พี่น้องเฒ่าแก่เกยเฮานี่อยู่คุมมาโลดเนาะ <laughs> ไปได้ไปได้ไปไป โอ้สบายดีตาดอง โอ้ปีใหม่นี่พัดดีบ่ ฮะ โอ้สลองปีใหม่เนาะเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้ โอ้ปีใหม่ให้ร่ำให้รวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อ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  อ๋อต้องเอาแต่เช้าใช่ไหมมา
เอาเฮ็ด
โอ้สุดยอดเนาะ
แนว เอาแต่เช้าเลย
โอ้โหพี่น้องเบิ่งสลองปีใหม่เนาะ อ๋อ เมาว่าคืนนี่
เมาแล้วว่าว
คือห้องเจ้าเมื่อคืนนี่คือเงียบเนาะ
นอกเลย
นอนก็มี
คือว่าได้ช่วงนี้เขายังกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้พี่น้องช่วงนี้ยังกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้เพราะว่าวันนี้สลองปีใหม่เด้อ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  พี่น้องเขาลายนี่เต็ม โอ้ได้เจ้าเมื่อวานคือว่าปบเมื่อวานนี่ ฮะ
<laughs> พบแล้วกินบ่ไหวแล้ว
บ่แม่นมานอนน้ำ บ่แม่นมานอนน้ำเมียบ่
บ่
โอ้
ไปนอนน้ำเมีย
ว่า ช่วงปีใหม่นี่ก็เมียใหม่แล้วเมียเก่าหรือว่าเมียใหม่
โอ้เมียยังเก่าแล้วเมีย
แต่ว่าปีใหม่เนาะ
ปีใหม่แล้ว
โอ้นี่พี่น้องเฒ่าแก่ยงเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด ว้าวตัวจะไปเรื่องแน่เรื่องแน่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อสบายดีเด้อ โอ้ยเรื่องแน่บ่เรื่องแน่เด้อ ปีใหม่นี่ให้เราไปรวยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าจนนะปีใหม่เด้อโอ้พูดพี่น้อง
บนแหลกกับดังชัยก็อัง
ตัวสุดยอด
ไปบนอื่นเด้ออยู่บ้านเดียวเด้อ
อันนี้ได้โอ้ยเนาะพูดนี่แต่เฒ่าแก่เนาะนั่งป้าตัวนี่แต่เฒ่าแก่ เอาพี่น้องก็ว่าแล้วช่วงปีใหม่เฮายังกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้เนาะแต่ว่ามาสาสรรค์น้ำเพิ่น กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้ก็แต่ว่าม่วนได้เนาะเว้ยเนาะ โอ้ โอ้เฒ่าแก่เสี่ยวเลยเนาะตะกี้โอ้เคยเรื่องกันอยู่ตะกี้เลยจะได้เห็นยังของมือเด้อเว้ย
เขาป้า
ว่าปีใหม่ยังเอาเมียใหม่ว่าปีใหม่เด้อบ่
เอาเมียใหม่เลยปี
ฮะ <laughs> เอาพี่น้องในบรรยากาศโอ้โห
มันปรู
คนแต่ว่าเนาะ โอ้ยอันนี้กระทอกไข่เนาะ ปีใหม่ผ่านไปหลายมื้อเนาะแต่ว่ายังม่วนคือเก่าเนาะ จะใช้ได้ยินข่าวเอาเมียใหม่ โอ้ยเนาะป้า โอ้ไพ่หน่อยเนาะโอ้สบายดีเฒ่าแก่ โอ้ หุ่นเฒ่าแก่รอเลยเนาะหุ่นนี่พี่น้องเป็นเพื่อนเจ้าภาพเลยเด้อ เอาปีใหม่นี่ให้ร่ำให้รวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยบ่ให้เจ็บบ่ให้จนได้ แพ้ไปหาผู้สาวกันไปว่าคืนนี่ เฒ่าแก่ โอ้ยปะในตีนว่าเอาเมียใหม่ปีใหม่เอาเมียใหม่แต่ว่า <laughs> พูดพี่น้องป้าตัว ตัว โอ้โหโหโหสุดยอดเนาะ โอ้กระพูดได้มากินกับเขาแล้วได้เนาะเอามา
แน่นอน
เนาะโอ้
กินกับเขา
เนาะพี่น้องจะเป็นได้พลาดเนาะได้พลาดเนาะ
เป็นพาดมาดิ
อันนี้ก็เฒ่าแก่วี่เนาะเดี๋ยวสุดยอดเนาะให้เราไม่รวยเด้อปีใหม่เด้อ
โอเคโอเค
อย่าเจ็บอย่าจน
แต่ดอก
ไก่ดาว ข้างในมันเป็นไง
เอาสบายดีปีใหม่เด้อสบายดีปีใหม่ ในสายวันปีใหม่เนี่ยเอาเมียใหม่บ่
เอาเมียใหม่เมียมันกูมียังไม่เชื่อ
เอาเมียใหม่เลยปีใหม่นี่
ปีใหม่กับเมียใหม่
แล้วจะเอาในนั้นอันนี้
บ่บังอันนั้นบ่มี
เขาเลยเราเด้อ
กินดองเด้อเป็นเฮือนใหม่เด้อคืนเฮือนใหม่เด้อ
โชคดีมีแฮง
คือเดือนใหม่ให้ร่ำให้รวยเนาะ
เราไม่รวยแล้วปีใหม่
อย่าเจ็บอย่าจน
แค่กูให้โป๊กใหม่เชียว
โอ้ยสบายดีนะพาน มื้อได้สิเข้าป่ามื้อได้เกาะเขาอ่ะ
มือแล้วจะขึ้นภูไปบ่
ไปมื้อเนาะ
ไป
โอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อม่วนบ่มื้อนี้มื้อม่วนบ่มื้อนี้
ม่วนม่วนมื้อนี้ยังอยู่
โอ้
ยังเล่นอยู่
เอาพี่น้องเฮาก็มาสร้างสรรค์กันเพิ่นแต่ว่าเราเบียร์เฮากินบ่ได้ดอกยังเจ็บบ่เข่าเนาะ
แม่น
บ่ไหวแต่ว่า กินหรือบ่กินก็ม่วนคือเก่าแล้วนี่
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ยอดเนาะ โอ้นี่ก็ในพาดนูได้พี่น้องนี่ในพาดนูเฮาอีกแล้วเคยไปหวนงามกันเนาะ
แซ่บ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 
เม็ด โอ้เฒ่าแก่ว่าหรือว่า
เอาเลย
จะใช้ว่าจะเอาเมียใหม่
ยัง กินแล้วก็เอา
เนาะสุดยอดเนาะขันมักกินกับเขาไว้ขันมักเนาะ
มักกินกับข้าวแล้ว
โอ้ ยังเกิดกี่เท่าเลยนะฮะ มองไพ่เลย
ไปกูกี่เท่าแล้วนะ
น่าล้นๆนี่แหละ
อันนี้แหละเขานั่นเขา
มึงได้ไปใส่กับสวดมาที่เว้ยไปน้ำน้อง แต่ว่านกกระแตก็ถือกับแต่ว่า
ถือหมดเดี๋ยวนี้
โอ้ จะไปสวดได้เว้ยเด้อ เป็นสไตล์พานเติม
ป่าเมื่อวานนี่ก็เมื่อมึงท้ายนกเขางามหมดเลย
อยู่ไหน
ง่ายเลย
นก โอ้
มันถือมองเลย
โอ้โหพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้บ่ไปเวียกไปงานเนาะ
กินก่อน
โอ้ เวลาเฮากินได้สุขภาพเฮาแข็งแรงก็เฮ็ดเวียกได้เนาะ
พักผ่อนปีใหม่
แม่นว่ามาเขาว่าถึงว่า
แม่นคือเลย พักผ่อนปีใหม่
มีแต่หาบ่กินก็บ่ได้เนาะมีแต่หาบ่กินโอ้ตายได้บ่ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศที่คุมอารมณ์เฮาอยู่ชายแดนเนาะแต่สดเฮากับแต่เช้าก็ ช่วงปีใหม่ผู้ใดก็ไปยามพี่น้องมันเนาะน่ามันบ่หลายมัน อบเนาะ
เธอ
โอ้โหนะคือเอาแต่เช้าแท้ดิ ตัวเอายกมือดูยกมือดู ยกมือดูยกมือดูนี่ไม่โอ้ เป็นยอดเนาะ น่ามาหลายมัน ในผ่านเขาก็นั่งยิ้มเปื่อยอยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นลมบุษาเพิ่นบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปซ้ำ ผู้นั้นได้ใช่ผู้
โอ้มีช่อง
บ่ได้พลาด ไม่ใช่ว่ามักผู้สาวสำน้อยมักคือกันบ่
บ่
บ่ได้มักเนาะ
มันตู้ชื่อ
น้องตัวชื่อเนาะ นี่พี่น้อง กินมันก็ยังจะเช่ากินมันตัดนี่เนาะ
บ่บังเมื่อครับไปเชียร์แฮะลาย ครับชาวบ่มักคนนี้
เอาพี่น้องปีใหม่ก็ผ่านไปได้มืออยู่แต่ว่าความม่วนก็ยังคือเก่าเลยพี่น้องแต่ว่าความเนาะ มันบ่ได้ผ่านว่าปีใหม่ผ่านไปได้มือเนาะว่าความม่วนยังคือเก่าเนาะ โอ้เจ้าปีใหม่ดีใจบ่ปีใหม่บ่ เขาคิดว่าปีใหม่นี้
บ่เนี่ยเอ้ยบ่มีเงิน
เขาว่าปีใหม่นี่เสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งคำเว้าแต่ว่าเวลากินแต่ว่ามันน้อยนึงแต่ว่าน่าเป็นบ่หลาย
กินเหล้าเว้าลาย
แม่นบ่ ว่าช่วงปีใหม่นี่เงินก็เสียเหมือนสุขภาพก็เสียเนาะ
เมียก็ให้ไป
เมื่อตอนนั้น
เมียให้ได้ไปดูทีดูแล
นี่
กินข้าวก่อน
เอาแม่
กินข้าวก่อน
โอ้มันจะได้ง่ายบ่เนี่ย
จะไปเอา
ใส่ถั่ว ใส่มะเขือเรื่อง
เอาดู เอาละท่านจำมึงดูจำมึงดู
จำ
คือใช่ว่ามีลูกสาวงามก็เห็นลูกสาวงามลูกสาวเจ้าเนาะ
ลูกสาวก็มีมั้ย
โอ้
ลูกสาวก็งามเมียก็งาม
เมียเจ้าบ่งามบ่ซะ
เมียกูไม่ยิงได้เชียว
บ่งามถึงแล้วเมียเจ้าเป็นผู้หญิงถึงแล้ว
เมียบ่แม่นเมียกูผู้ชาย งามแล้วก็ยังสิเอา
ปองไปเจอเรื่องเลย แง่เลย ละหรือโบเลย เขาไปก็
โอ้
ลาแล้วลุง
มันเจนบ่
ครับผู้ได้มากินกับเขาแล้ววะเนี่ย เนาะว่า
แล้วเนี่ย
เอาจะขับมันก่อน เอาไปเนาะปีใหม่ผ่านไปไล่มือเนาะแต่ว่าครบวันนี้เก่าเนาะ
ไป
โอ้บีเนี่ยเนาะ
บี
อายุบีแบกกันบีรถบ่ได้บีรถเนาะ
บีรถกินบ่ได้เด้ มันเป็นเหล็ก
จอดไหน
ปัดจังไหน ปัด ไหน ไป
ได้แหละเดี๋ยวตกเลย เดี๋ยวจอด เออ เดี๋ยว เจ้าห้อยหนูห้อยหนู ห้อยหนู ไปไปไปตั้งเลยเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ขาดบี้บ่ได้เจ้าเนาะขาดบี้แล้วเอ้ยขาดบี้นี่
ดีสำหรับบัวลอย
ว่าแต่ละคนก็ล่มเรื่องกูแซงกูเช้าเนาะลุงเนาะ โอ้ ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปขุดยางบงบ่มื้อนี้
พร
พักผ่อนเนาะ
กินเหล้า
โอ้ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เลย
แต่ว่าปีใหม่ผ่านไปหลายมื้อแต่ยังม่วนคือเก่าเนาะ
แหม
โอ้ เนี่ยบ่ไปนำเอาจากผู้สาวเนาะ
โอ้ยกเช้า
บ่ ช่วงปีใหม่แต่ละคืนใครบ่ช่วงปีใหม่
บ่
โหดตัวอยู่
สามเลย
ฮะ
สาม
สามเวลา ตื่น
3 ชั่วโมง
ตื่นมากินน้ำ โอ้
นอนกับเมีย
นี่พี่น้องเฒ่าแก่ประจำชายแดนเฮาเลยโอ้ เพิ่นก็มาร่วมงานมื้อเนาะมื้อนี้โอ้
เอาไปมันอยู่ไปไหนบ่
มื้อนี้ไปเที่ยวทางไหนมื้อนี้ก็ว่าสิไปเที่ยวทางไหนมื้อนี้
ยังบ่ฮู้สถานการณ์นะ
โอ้บ่
ไปไปไปเขาไปพุ่นเอาเงินเดือนเลย
เพิ่นนี่ได้โอ้อยู่ชายแดนเนาะ โอ้คักขนาด
20 ล้านเนี่ยเดือน
เพิ่นอันใด
เออ
ปันกันเด้อคันใดปันกันเด้อ
20 ล้าน ได้ดอกปันบ่ได้ดอก
จะว่าจึงเลยเนาะแล้วแม่เลย เออปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เด้อให้อยู่ดีแพง
เป็นนะบ่มีไผเว้าเนาะยามม่วนเนาะ โอ้ สุดยอดเนาะเนาะ
ยังกินได้ครับ
เอ้าพี่น้องช่วงปีใหม่ก็ต้องมีเหล้ามีเบียร์นิดนึงบ่ว่ากันเนาะ
เบียร์ไว้เงินบ่หนักเนาะ ปีใหม่ก็ให้เด้อบ่นับบ่มีเลยโอ้ย ทุกเละเบียร์
บ่ เมาเมื่อวานนี่เมื่อยังได้นอนนำเมียอยู่บ่
โอ้เมียหาย
เมียหายเอาแล้ว
เออ บ่ได้แล้ว
บ่ได้นำ
ว่าเธอหน้าเจ้าอย่าไปกินเด้อ เอานั่นอีกบ่ได้แล้วปลาหมูบ่ได้
คนเฒ่าก็นอนนำบ่
ปลาหมูบ่ได้
โอ้ปีใหม่ก็มักผู้สาวพี่เนาะ
มักแล้วสิมีเงินบ่มีเงิน
เห็นบ่หลายมันเนาะโอ้
ถึกแล้วผู้สาว
ถึกเมียเตะมือโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
กำลังพัก
เมียบอกว่าอย่าไปอย่าไป
ของกินมันก็ขึ้นกับผู้มักเนาะผู้ใดบ่มักกินไม่ได้ก็บ่ให้ว่ากันแม่นบ่ว่า กินกับเขาแล้วแป๊บนึงเนาะ
กับข้าวกับเราแล้วก็แก้ว เรื่องไอ้เบียร์ไอ้ต้องปัง ไปเรื่อย
โอ้อันนี้ตั้งมาเผาหรือเปล่าเดี๋ยวบอก
เผางัวมันงัวเผา เผางัวไม่เป็นงัวเผา
ติดผู้สาวอยู่บ้านประหลาดบ่เจ้าหรือเปล่า โอ้อันตรายติดผู้สาวบ้านประหลาดเลยพี่น้องเป็นกะเพราเลยเนาะนี่ โอ้ จะขั้วหัว
ใช่เลย
ตาเร็ว
บอกว่า เยี่ยมออกแล้วตอนช่วยดูด้วย แล้วตอน บอกแล้ว เอ้ย อะไร เนี่ยมันทุบเลยเอ้ย ลอยเลย
ได้เลยได้เลย
โอ้อบขมองบ่เนี่ย ขมองโอ้สุดยอดเนาะ โอ้ย่านเมียเจ้าฮะ ถ้าปีใหม่มาย่านเมียเลย
ย่านเมียไปให้นอน
ว่าเมียเจ้าเป็นผู้หญิงมันบอกถ้าเขาสังเกตเลย
ผู้ชาย
เออพี่น้องแต่ว่าแขวกระเฮียนแล้วแต่ว่าแอลเพิ่นยังหนุ่มแอลเนาะได้แอลยังคักบ่แอลบ่
โอ้แอลรถแม่ลูกได้ใช่ แอลอ่อนอยู่
โอ้เนาะมื้อนี้แสดงว่ามันไปรับจ้างเนาะพักผ่อนเนาะ
โอ้ยกูจีนเลย
โอ้รอเลยเนาะเบิ่ง
รอกันแค่กูไปรถกันแน่กูกล้าเชียว
พี่น้องเป็นกะเพราห้องกอห้องแกะ
สมอง
ไปเจ้าที่หาเรื่องแจ
จ้าแล้วก็บอล ชุดไรกลาแล้ว แต่ในมือกับ ไกลกี่ชุดกา
มื้อนี้พักผ่อนว่าบ่ไปเวียกเด้อมื้อนี้โอ้
กินก้อนมื้อนี้
กินก่อนบ่
เลิกกันยังได้ไปเด้อ
เอามาดูเพลงใหม่นะฮะ
3 ล้าน
โอ้พังเมาเลยเวียกงานกับป้ามื้อเนาะโอ้ ทางเมียบ่ได้หายที่หมายเนาะ
บ่ได้ให้ดอกมาเล่นกับหมู่กับกูมันจะไปให้
หมู่กูบ่ได้เนาะโอ้ เอาพี่น้องเป็นเฒ่าแก่ประจำคุมชายแดนเฮาเออ เป็นเฒ่าแก่ประจำชายแดนเฮาแล้ว ใจดีเวลาบ่หายเนาะ โอ้คักขนาด โอ้สวัสดีหัวหน้าสวัสดีสวัสดีเด้อ โอ้ปีใหม่นี่ม่วนปีใหม่เนาะ
แม่นม่วน
ปีใหม่เดือนใหม่เฒ่าแก่
โอ้ของแท้ดิ
โอ้ปีใหม่เนาะปีใหม่ผ่านไปหลายมื้อเนาะยังม่วนคือเก่าเนาะ โอ้
อยู่เฮือนเก่าได้ไปอยู่เฮือนใหม่เด้อ
ไปบ่มื่นได้ได
ไปมือ
มื่นเนาะ ครั้งนี้ได้ลอยเนาะ
เออลอยได้
ตัวบ่ได้มันแต่ว่าโอ้ลูกบ่ใช่พระจิตัวเนาะเออเสียใจอยู่เสียใจอยู่ไปนี่มื่นเนาะ
ไป
โอเคโอเคใช้พอหยอกนั่นแหละ
เมื่อปล่อยงัว
เมื่อก่อนเลย โอ้ข้างว่าวนี่เผาซีดเลยเนาะไปทางไหนเลยมั้ยเนาะ
เออ
โอ้
ให้บอกให้เมา
บุญอยู่ประจาเลยปะนายมาอ่ะเมียก โอ้ เต่ากระเต่ากระเต่าฮ้อน
ไปว่าไปลงผู้สาวจะพาไปไปบ่
ไป
น่า อยู่ภายในงานเนี่ยป้าต ในมักทัวเนาะ โอ้พังเว้านี่ ไปให้ไปสวนยุดไปก้อนมือเนาะ โอ้ คักลายคักลาย
กินเด้อ
เนาะ พักปีใหม่ก็ผ่านไป4-5 มื้อเนาะแต่ยังปีใหม่คือเก่าเนาะ
ยังคือเก่าแล้ว
น่าเห็นบ่ล่ะ ยิ้มเป้ยเห็นบ่ บ่มักบ่กันไปลงผู้สาวมักบ่
เฮ้ย
เอาน้องช่วงปีใหม่หมายว่ากันผู้ใดเดินทางครับเดินทางตลอดปลอดภัยด้วยเนาะไปตะมอทำงานอย่างนี้ได้เนาะให้ร่ำให้รวยเนาะ เจ้าคือกันนั่นแหละให้ร่ำให้รวยเนาะ
แม่นให้ลำรวย
ไหนมาไหน เออน่าสิแซ่บเนาะ
ย้อนจากปลาเจ้า เจอกอบอยู่เธออากีไว้กอบเจโล
แซ่บเลยเนาะ มาเด้อเท่าแก่ลายเผาเลย
เพิ่มจ้ะ
ยอดเนาะ โอ้บนไปหับจ้างที่เจ้าไหมเนาะ หยุดไหมเนาะหยุดโอ้พักผ่อนเนาะ พักผ่อนแล้วมีตัวนี้เนาะโอ้
2 โมง 1 โมงก็ไปอยู่เจ้า
โอ้มันง่ายเนาะ
เรียกว่าขับมาว่าจะเป็นผู้ เปียบในน้ำเปียบ
โอ้ใช่ว่าตะดองไปล่มผู้ชายผู้สาวหน่อยว่าเดี๋ยวมันไปบ่
ไปบ่ไป
ฮะคือเห็นมัน เมาเต้นยังว่าเนี่ยสุดยอดเนาะโอ้
เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมกัน
กระลากระ
ไปที่ลมผู้สาวไปที่มือนี่
ไป
ไปเนาะ
ช่วงนึงอะไรไปเอ้ย
ประหยัดเด้อ
ไก่กูใช้จะอะไรไม่บักระเรา
มันถืออายุ ข้อกระนมโต20,000ซื้อยาสูบแล้วเปล่าซื้อให้บ่
ให้มัน
ประหยัดดิเนาะ
มันแห้งไปแห้งไก่มันตกตายแบบนี้
โอ้
มันจะเอาเงินไปมูลหัวมันบ่
จะเอาวะคันเราหาย20,000จะเอาบ่
เอาอยู่
โอ้โหไปขอเลยเหรอไป
มาได้5,000 20,000
ออกดิ
ไปเนาะ
บ่ได้
โอ้ เป็นตาแสบเลยเนาะ โอ้ เอามือตะดองเอาคำใหญ่ๆมึงดู มันดูคำใหญ่ๆเนาะ คำใหญ่ๆนะ
ลูกตาโอ้ลูกตา
ตอนใหญ่ตอนใหญ่ตอนใหญ่ ตอนใหญ่
ปิ้งตลอดเนาะปิ้งเพิ่มตลอดเนาะโอ้สุดยอด
Chiều đó
ไปเป่า
ไป
nhật chết
ไป ตัวไปจุเนี่ยไปทำมึง
มันดาวตัว
เตะ
จอดอ่ะ
โอ้ลายแล้วนะ
จอด
Đâu
เจ๊
อันนั้นโต
รู้แล้วไอ้แพทย์